โอเค พร้อมนะ ทุกคนพร้อมนะ นี่ครับเป็นไงฮะ วิวทิวทัศน์สวยงามจริง ๆ ครับ ต้องบอกว่าบ้านเมืองที่นี่สะอาดสะอ้านมากๆครับคุณผู้ชมครับ และเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ผมไปจุดไหนต่างๆ เนี่ยโอ้โหสะอาดนะครับ เดินปลอดภัยเดินชิวๆเล่นนะ แล้วก็แบบในแถวกาดแถวตลาดเนี่ย ผมเดินซื้อของสนุกเลยนะครับ นี่ครับ หมายเลข 87 มารอแล้วครับธีรศักดิ์วันธนาสินครับ ในรุ่น F3 ครับบอสทีนั่นเองครับ จากWTEC b t Technology ครับ มาแล้วครับ starting grid ลำดับที่ 1 ครับ สาวน้อยมหัศจรรย์ของเราครับ
ปิยวดีพฤทธิสารครับผม
ข้าวฟ่างสู้ๆนี่ครับ ข้าวฟ่างครับ น้องข้าวฟ่างสาวสวยของเรา และนี่ครับหนุ่มหล่อของเราอีกหนึ่งคนครับ
เป็นทางด้านของธีรศักดิ์วันธนาสินครับผม
จาก WTEC ครับ สู้ๆครับบอสที อูลุงหนวด 9 โปเกตนะครับ สเต็ป88 เด็กคอ rid.com ครับ ต่อไปครับมาแล้ว
โอ้ยบอยยันยงว่องวินิตปากรครับผมถังใจ
นี่ครับ อูศักดาเซอร์วิสครับ แล้วก็จะโหนี่ครับ ทีมงานครับ ต่อไปครับ 48 ครับ กิจสตาร์ทลำดับที่ 4 ครับ
48ครับกฤษดาสุวัฒนกรครับผม
สู้ๆครับกฤษดา นี่หล่อมากเลยฮะ โอ้โห ชุดเชิ้ตนี่เป็นไงครับ คุณผู้ชมดูนี่ โลบงโลบา แล้วก็นี่ครับบีพิตตี้ส่วนตัวส่งอยู่นะครับ <laughs> ของกฤษดาครับ ในรุ่น F3 ครับคุณผู้ชม ดูครับ โอ้โห นี่ลงมาเลยนะ ขันตินะขันตินะ นี่แหละครับ อู่ช่างไก่ครับ ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ อู่ช่างไก่นะครับ ขันติทิมณีครับ ต่อไปครับ 129 ครับ
ชวลิตนาคทรัพย์ครับผม
เจ้าน้องขี้โม้ฮะน้องสายโม้นั่นเองครับชวลิตนาคทรัพย์แหมหายไปนานนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันนะชวลิตนาคทรัพย์ชื่อนี้ก็หายไปหลายปีนะครับ ต่อไปครับหมายเลข 26 ครับ จากบีควิดครับ พี่ตีของเราครับ
อดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญครับผม
ในรุ่น F1N ครับ สู้ๆครับ นี่มากับใน Vios คันนี้นะ เป็น Vios จาก B Quick Absolute Racing ครับ
ครับผม
ชอบมากครับมุมนี้เห็นไหมครับ
สวยมากฮะ
มาแล้วอย่าลืมมาสักการะนะครับ แล้วก็บูชาวัตถุมงคลต่างๆได้นะครับ
ครับผม
นี่ครับ อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักครับ ต้องบอกว่าที่นี่เป็นศูนย์รวมจิตใจครับของชาวอุตรดิตถ์นั่นเองครับ นักแข่งทุกคนมาขอพรทุกคนเลยนะครับ
ครับผม
ต่อไปครับหมายเลข 82 ใครเอ่ย
เป็นทางด้านของเจเรมี่ฮิลครับผม
เจเรมี่ top secret <laughs> สู้ๆเจเรมี่สู้ๆ
Big Secret ครับ Big Secret นะ
เอา big secret นะครับ
<laughs>
ดูฮะ
โอ้โหสวยจริงครับพี่ป๊อป
สวยครับ ใช่ครับ อนุสาวรีย์นะครับ เป็นที่รวมใจแห่งนี้ครับ สนามเฉพาะกิจครับ สนามพระยาพิชัยดาบหักครับ ท่านคือนักรบครับที่สู้กับข้าศึกนะฮะ ดาบหักยังชนะได้เพราะฉะนั้นจิตใจของท่านนั่นเองนะครับการต่อสู้เลยนะใจต้องสู้ฮะ
อืม
ต่อไปครับหมายเลข3ครับมาแล้วตรงนี้
เป็นทางด้านของอนุชาศรีรักครับผม
นี่ครับจาก WTECH ครับเต้แอร์บ้านครับกล้องวงจรปิดใกล้ฉันครับ ฝูงบินอีกาดำ ต่อไปครับหมายเลข81ครับ
เป็นทางด้านของปฏิภาณภูชมชื่นครับชูชมชื่นครับขออภัย
อ๋อปฏิภาณครับสู้ๆนะปฏิภาณเนี่ยขับดีทีเดียวนี่น้องใหม่ของอู่ลุงหนวดเขา
ครับผม
น้องใหม่อู่ลุงหนวดจากโวโทนิกอุ้ยโอโทนิกน่ารักจุงเบย มีวาร์ปไหมจ๊ะ
499ครับผมเป็นทางด้านของเผ่าพันธุ์เชื้อปู่คงครับผม
ครับ เผ่าพันธุ์สู้ๆนะเผ่าพันธุ์ welcome ยินดีต้อนรับครับเผ่าพันธุ์ลุยเผ่าพันธุ์ นะ ลิขิตโมลี่อ่ะป้าย3 นาทีครับทีมงานล่มนะครับออกเลยครับเหลือไว้1ท่านพอครับเหลือไว้1ท่านพอ นะครับเหลือ mechanic ไว้1คนครับ นี่ฮะ ดูดิครับ track กว้างมากผมบอกแล้วว่า track กว้างจริงนะครับมี10 เมตรอะนะครับมี10 เมตรอะนะตรงเนี้ย track ความกว้างนะครับจุดที่กว้าง คือโดมม่วงเห็นไหมครับคุณผู้ชมโดมม่วงก็จะเป็นกองอำนวยการนะครับแล้วก็เป็นบูธกิจกรรมต่างๆมากมายครับใครที่เดินทางมาถึงก็ลองมานะครับจุดจอดรถนะครับจะรอบๆบริเวณสนามทั้งหมดเลยนะครับจุดจอดรถไม่ได้เดินไกลมากนะครับคือเดินทะลุได้นะครับเดินทะลุได้ครับ
ครับผม
ร้านข้าวไข่เจียวยายกุยอยู่ในสวนสาธารณะครับมีบริการส่งในสนามนะอ้าวยายกุย
ใครอยากหาอะไรกินง่ายๆนะ
ตอนนี้ยายกุยเจียวมือหงิกอ่ะ
เออ
ยายกุยนะยายกุยสิ คุณศิวารักษ์นะบอกว่ามีบริการส่งในสนามนะอ้าวทีมงานนักแข่งท่านไหนอยากกินข้าวไข่เจียวร้อนๆนะครับ
บอกยายทักยายกุยรอไหมฮะเออทักไปเลย
บอกยายกุย ยายกุยตั้งเตาเลย โอเค โอ้คุณคิวรี่บอกว่าตัวไลฟ์ดูไลฟ์สดอยู่ที่แพร่ใจอยู่ที่สนามอันน่า
อ่า ภาคเหนือภาคเหนือ
ป้าย1 นาทีครับ Start Your Engine ครับป้าย1 นาทีสาวสวยจาก WTECH ครับบีติสเทคโนโลยีครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพิตตี้ทุกคนนะครับแหมมาวันนี้สร้างสีสันเยอะมากทีเดียว Start Your Engine ครับ เขาบอกว่าอย่าลืมมาแวะทานก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะครับรสเด็ดตำนาน40 ปีหน้าอาชีวะนะครับเปิดถึงบ่าย 3 โมงนะครับคุณแป้งบอกมานะครับ ได้ครับคุณแป้ง เดี๋ยวเราจะไปทั้งหมดสนามเนี่ยแหละครับ
<laughs>
ทำงานอยู่ได้ยินเสียงแล้วใจชื้นครับอยากไปดูเลยคุณสุธี
อ่า
เอา
ทำงานก่อนแล้ว
อย่าเอางานมาเป็นภาระเราครับ
<laughs>
อย่าเอางานมาเป็นภาระเราครับ
เออ
งานไว้ที่หลังได้ครับ โอ้ยพี่ต้องโอ้โหผู้จัดการต้องสวัสดีครับพี่ป๊อปสุดหล่อรู้อีกแล้ว
ครับผม
ผมเบื่อจริงๆเลยคุณมาชอบชมเอาเรื่องจริงไปชมเล่นกันเนี่ย ร้านออนิวพิซซ่าชิ้นละ25 บาท
โอ้โห
อยู่โซน food truck โอเค
เดี๋ยวไปครับผม
คุณ หนูนาเดี๋ยวผมจะไปกินพิซซ่า
สวัสดีพัฒดลแซ่เตียวครับ
ไหน
นี่มาสวัสดีพี่ป๊อปสวัสดีฟาเอสเอ้ย
เอ้ยมาแล้วโอ้โหเจ้าแพท ดลแซ่เตียว
พีพีแม็ก
พีพีแม็กเซนเตอร์บอวินไม่ได้มาว้า หัดออกจากแถวชลบุรีบ้างนะพัดนะ คุณมดเอ็กครับบอกว่าฝากหลวงพ่อเพชรวัดธรรมถนนครับตรงข้ามสถานีรถไฟอุตรดิตถ์เหรอครับอุ้ยอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวผมไปทำบุญหน่อยดีกว่าผมชอบทำบุญ หลวงพ่อเพชรนะครับ วัด ท่าถนนตรงข้ามสถานีรถไฟโอเคครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกอะไร ที่รวมใจนะเป็นพุทธบูชาทางจิตใจของเรานะครับ
ครับผม
อ้าว <laughs> คุณผู้ชม คุณยา นะ อาสาร ตะวาปะ อ่านยากมากเลยเขาบอกว่าอยู่ห่างจากสนามไม่ถึง3 โลเลยอะแต่หนูไปไม่ได้อะ ไม่เป็นไรครับดูไปก่อนฮะ สนามที่ไหนล่ะครับสนามนี้อยู่ที่เมืองอุตรดิตถ์ครับคุณก้องเอกครับอยู่ที่สนามกีฬาเฉพาะกิจครับสนามพญาพิชัยดาบหักครับเราถ่ายทอดสดตรงนี้ไปทั่วประเทศนะครับ จากเมืองอุตรดิตถ์ครับ เรียกว่าเป็น เมือง ท่องเที่ยวที่น่ามาครับคุณผู้ชม ผมอยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสเมืองอุตรดิตถ์จริงๆนะครับ พี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใส ยินดีต้อนรับกับนักท่องเที่ยวทุกคน
ครับผม
นะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับมีทั้งเขื่อนเองมีทั้งป่าไม้มีทั้งใครที่ชอบทำบุญก็มาได้นะครับแน่นอนครับทุเรียนดังอยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้กินก็คือหมี่พันผัก
<laughs> ยังหาไม่เจอนะพี่
เขาบอกว่าหมูทอด5 บาทแม่ลัคนาพร้อมให้บริการแล้วจ้า อ้าว
ฮะ
ไปครับหมู5 บาทเองเหรอครับ
5 บาทเองฮะ
ทำไมมันถูกเนี่ยครับ
<laughs>
โอ้ยตายแล้ว คุณตุลซ่าบอกว่าบ้านเกิดผมครับดูจากที่ระยองอย่างน้อยก็หายคิดถึงบ้านเกิดแล้วครับอย่างน้อยพวกเราก็ยกมาที่อุตรดิตถ์ให้พวกคุณได้หายคิดถึงบ้านเกิดนะครับอย่าลืมกลับบ้านเกิดนะครับรักบ้านเกิดกันมากๆนะครับ
เออ ครับผม
ผมเคยทำรายการรักบ้านเกิดมาช่อง5นะครับตอนนั้นโอ้โห
อ๋อ
เรียกว่าทำแล้วก็
ไปทุกจังหวัดเลยไหมพี่
ใช่พี่ไปทุกจังหวัดพี่ทำรายการทีวีอยู่ใช่ไหมก็ไปทุกจังหวัดเลยนี่ครับตรงนี้ครับโดมม่วงครับ
มีจอมีจอ
โบกมือฮะโบกมือหน่อยโบกมือทักทายกล้องหน่อยเลย
โดม่วงเอ
เนี่ย อันนี้ฮะเป็นไงแหมทำไมโดมม่วงขาวจังฮะ โดมม่วงขาวขาวฮะ
โดม่วงขาวจั๊ว
โอเคครับผู้ชมมาดูการแข่งครับ
มาครับผมไฟดับไหมครับ เอาแล้วผมเล่นสัญญาณไฟแดงดับเปิดเกมการแข่งขัน WTEC ครับ F1N F3 F3S ครับผม
เอาแล้วครับมาดูว่าใครจะ sprint ขึ้นมาอันดับหนึ่งโอ้โหช่างไก่แรงขึ้นมาตอนนี้บอสทีครับแรงขึ้นมาครับ
และเข้าฟางครับอันดับตกไป
บอสทีขึ้นมาใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆให้ผ่านไปครับมีประสบการณ์กันแล้วนะจุดนี้โอเคครับน่าจะเคลียร์ครับเคลียร์ครับ starting เคลียร์ครับเอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูว่าใครเป็นผู้นำครับทางการแข่งขันทั้งหมด10รอบสนามครับคุณผู้ชมครับ
ไปครับผมตอนนี้ครับผมผู้นำน่าจะเป็นทางด้านของนี่ครับช่างไก่ครับผมเจอกับพี่บอยยันยงครับผมกำลังจะเข้าสู่ S และกับถัดไปจะเป็น Yellow Zone ครับพี่ป๊อป
คุณผู้ชมครับในช่วง Yellow Zone นะครับมันจะแซงกันไม่ได้ครับตอนนี้บอสทีครับจาก WTEC ครับขึ้นมาเป็นผู้นำครับนี่ครับธีรศักดิ์วันธนาสินครับจากอูลุงหนวด9โปเกต r ไลดี .com สเต็ป88 เดคอ ASW ครับ เอาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้อันดับ2ตกเป็นของ
ช่างไก่ฮะ
ช่างไก่ครับขึ้นมาเป็นอันดับ2ส่วนอันดับ3เป็นของพี่บอยครับ
บอยยันยงครับผม
เอาแล้วครับต้องบอกว่าคู่
กำลังจะ
Mazda กับคู่ AE คันนี้เครื่อง K และคันหน้าก็เครื่อง K
เคคู่แต่แค่เปลี่ยน body ครับผม
3 คันหมดเลยฮะ เครื่อง3คันแรกเนี่ยเป็นเครื่อง K หมดเลยครับคุณผู้ชม เอาแล้วครับน้องข้าวฟ่างโดนกดดันแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้บอยยันยงกดดันกับช่างไก่ครับเขาเรียกว่าโยนหินถามทางครับโยกซ้ายทีขวาทีครับเผื่อช่างไก่จะหลงเอาแล้วครับบอยยันยงคันนี้ไม่ธรรมดานะครับ
และ AE ครับผม
200-300 ม้านะ200 กว่าม้านะครับคันนี้ใช่ครับเครื่อง K คันนี้โอ้โหดูครับพลังครับดูฮะดูฮะโยกซ้ายโยกขวาเอาแล้วเข้าฟางโดนกดดันแล้วจ้าสาวน้อยมหัศจรรย์คันนี้ครับตอนนี้โดนตามมาด้วยหมายเลข48ครับเป็นของกฤษดาครับ
คันนี้นะครับผมโอ้โห กฤษดาสุวัฒนกรนะครับผมตรงนี้
เข้าฟ่างนี่เป็นผู้นำในรุ่นของ F1N นะครับคุณผู้ชม
ครับผม
F1N นี่เข้าฟ่างเป็นผู้นำในกลุ่มของเขาครับแต่แหมมันพอไปแข่งแล้วเนาะมันก็ต้องสู้กันสิ
นี่ครับผม
ดูครับดูการเลี้ยวมาครับนี่ครับ MX คันนี้ยูเทิร์นครับแซงไม่ได้นะแซงไม่ได้นะเตือนตัวเองนะแซงไม่ได้นะถ้าธงเขียวแซงได้ครับจังหวะธงเขียวแซงได้ฮะ
ดูครับยูเทิร์นนะผม แซงแบบนี้ถูกต้องครับผมกฤษดาสุวัฒนกร
เก๋า อันนี้เก๋า
เก่าใช่ไหมพี่
จ่อไปเรื่อยๆไม่แซงพอเห็นเขียวปุ๊บแซงเลยอันนี้เก๋า มาแล้วครับจังหวะนี้ครับน้องข้าวฟ่างอยู่ในเกมครับเราดูกันดีกว่าว่าโอ้โหหมายเลข48แรงขึ้นมาข้าวฟ่างอยู่ตรงนี้ เวลาที่ทำได้ต่อรอบครับคุณผู้ชมครับ
104ธีรศักดิ์วัฒนาสินกดไปแล้วครับพี่ป๊อป
ตอนนี้ครับบอสทีครับกดไป104ครับเร็วที่สุดในสนามแห่งนี้ครับตอนนี้นะครับบอสทีนะครับ104ฮะเอาแล้วน้องข้าวฟ่างนี่ปิยวดีอยู่ที่
โอ้โห ครับผม
109นะครับประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะครับ
เนี่ยแหละครับมาสเตอร์มีสิงเอลส่งเข้าประกวดตามด้วยพี่น้องทางด้านของ ชวลิตนาคทรัพย์ครับผม
ใช่ครับชวลิตนาคทรัพย์ครับตามเข้ามาพี่น้องสายโมแล้วก็ตามมาด้วยจากอู่ลุงหนวดอีกหนึ่งคันครับโวโทนิกครับตามมาก็คือปฏิภาณครับ
น้องสายโม ครับผม ปฏิภาณชูชมชื่นนะผมและเจเรมี่ฮิลอยู่ไกลๆตรงนั้นแต่มันข้างหน้าครับตรงนี้เป็น yellow zone นะครับผมจ่อกันไป
โอ้โห
จ่อให้สุดลึกให้สุดหาช่องกันไป
ใช่ครับ
รอ green zone เท่านั้นแหละ
นี่แหละครับมันอยู่ตรงนี้ครับต้องบอกว่า yellow zone green zone ครับ yellow zone นี่ห้ามแซงครับมาดูดิครับเข้าฟ่างน้องเข้าฟ่างนี่ขับโหดทีเดียวครับคุณผู้ชมนะ น้องเข้าฟ่างนี่สาวน้อยมหัศจรรย์น่ารักด้วยนะน้องเข้าฟ่างน่ารักเลยนะหนุ่มๆต้องชอบ
ครับผม หนุ่มๆนี่ชอบแน่นอนนะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ
อ้าว ชวลิตนาคทรัพย์นะครับผม
ชวลิตนาคทรัพย์ตกลงไปครับกำลังเครื่องลดลงไปครับทำให้โตนแซงครับตอนนี้น้องข้าวฟ่างแซงกลับมาได้หนึ่งอันดับแล้วพากับปฏิภาณครับจากอูลุงหนวดโวโทนิกคันนี้ครับแซงขึ้นมาได้แล้วแม่เกิดอะไรขึ้นกับชวลิตนาคทรัพย์ครับอ๋อเมื่อวานเบิ้ลหนักไปหน่อยเอาแล้วมาแล้วครับฝูงบินอีกาดำ WTEC มาแล้วครับฝูงบินอีกาดำครับเจ้าเต้แอร์บ้านครับตอนนี้ไล่มาแล้วไล่มาแล้วครับตอนนี้เจเรมี่ฮิวพยายามจะเก็บตาน้องครับมันไม่ได้ครับมันชิดเคนอยู่ โอ้โห
บาครับผมกำลังเข้าสู่ S แล้วข้างหน้าก็ต้องย่องกันเพราะเป็น yellow zone เตะแอร์บ้านก็มา
มาแล้วครับมาแล้วเด็ กหนุ่มจากสิงห์บุรีครับ
แอร์บ้านใกล้ฉัน
WTEC ครับแอร์บ้านใกล้ฉันครับกล้องวงจรปิดใกล้ฉันและพาบีควิกมาแล้วครับบีควิกมาแล้วครับบีควิกมาอีกคันนึงครับ
เป็นทางด้านของตีอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญนะครับผม
โอ้โห มาด้วยกันครับ สนุกครับสนุกครับคุณผู้ชมครับ ทำการแข่งขันทั้งหมด10รอบตอนนี้เข้าน่าจะเหลือ5รอบแล้วนะครับ ผู้นำนี่นำยาวเลยผู้นำนำยาวๆหายไปเลย
ผู้นำยังอยู่ไหมครับผมWTEC ครับบอสธีรศักดิ์วัฒนาสิน
ขอดูผู้นำหน่อยครับสวิชเชอร์ มาแล้วครับนี่ครับบีควิกอยู่ตรงนี้ครับอดิศักดิ์ครับ ผู้ตอกเวลา best time ในรถของ GT4 นะครับเอามาดูตรงนี้ดีกว่า
นี่ครับผู้นำครับธีรศักดิ์วัฒนาสินอยู่ตรงนี้ครับผม
นี่ครับ นี่ครับจากอู่ลุงหนวดนะครับ9 โปเกต
โอ้
อาไหลดี .com ฮะ
ครับผมและอันดับที่2เปลี่ยนมือแล้วครับผม110บอยยันยงครับผมและช่างไก่อยู่ในอันดับที่3ตามด้วยอันดับที่4เป็นทางด้านของกฤษดาสุวัฒนกร
ศักดาเซอร์วิสครั้งใจฮะศักดาเซอร์วิสครับได้พลังก๋วยเตี๋ยว แรงด้วยก๋วยเตี๋ยว คันหน้านี่แรงด้วยข้าวต้ม
พลังข้าวต้ม
คันหลังนี่แรงด้วยก๋วยเตี๋ยว มาคนนี้ดีกว่าครับนี่ ขันติทิพย์มณีครับอู่ช่างไก่ครับมาสด้าฮะ มาสด้าหนึ่งเดียวเลยนะ
หนึ่งเดียวเหรอพี่
หนึ่งเดียวในรายการเลยนะถ้าจำไม่ผิด
ต
นะครับ
่
และ
อไง
อันดับที่3มาแล้วต่อไปครับอันดับที่4ครับเป็นของกฤษดาสุวรรณกรครับอันดับที่ 5ครับเป็นของปฏิภาณนะกฤษดาใช่ไหมปฏิภาณ
ครับผม ปฏิภาณชูชมชื่นจากโวโทนิกครับ
นี่ครับ นี่ครับคันนี้ก็จากอู่ลุงหนวดอีกหนึ่งคนครับจากอู่ลุงหนวดอีกหนึ่งคันจากโวโชนิกคันนี้ครับดูแลก็โดยเดอะหมู นะเดอะหมูพี่อ้วนนะครับดูแลให้อยู่นะครับและนี่ครับน้องข้าวฟ่างครับน้องข้าวฟ่างมาตรงนี้ครับปิยวดีพฤกษสารเป็นผู้นำในรุ่นของ
เดอะหมู
F1N ครับเป็นผู้นำในรุ่นของ F1N ครับนี่ครับสาวน้อยมหัศจรรย์ครับลูกศิษย์อาจารย์อ๊อฟหทัยชัยวันครับและตามด้วยเจเรมี่ฮิลครับในอันดับ 7 อ นะครับเข้าสู่ chicane ครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเหนื่อยคันหลังนะฮะเพราะว่าเจ้าเต้แรงขึ้นมาเรื่อยๆครับอันนี้เจเรมี่ฮิลนะฮะ
นี่ครับและติดกับพี่น้องแล้วชวลิตนาคทรัพย์แต่มันเป็น yellow zone ต้องดูครับผม
นี่แหละ นี่แหละ ผมบอกเลยครับเจ้าเต้อนุชาศรีลักษณ์ครับฝูงบินอีกาดำตอนนี้มาใกล้ชิดกับ ชวลิตนาคทรัพย์มากขึ้นแล้วก็
และพาทางด้านของอดิศักดิ์มาด้วย
สังเกตไหมครับพอเป็นรุ่น F เนี่ยทุกคนนะครับคุณผู้ชมครับใช้ยางโตโยไทหมดเลย
ครับผม
ในรุ่นคาขับเนี่ยบางทียังไม่ใช่ยาง
ไม่กำหนดยางครับผม
นะฮะตอนนี้เริ่มสังเกตว่า grip การเกาะ มันแน่นขึ้นนะครับ เวลานะครับบางคนเนี่ยพอเปลี่ยนยางเวลาเห็นเลยนะ
ก็บอกแล้วโตโยต้าเขาของดีครับผม
ใช่ครับพอเปลี่ยนยางนี่เวลาลงเห็นอ้าวแซงได้แล้วครับตอนนี้เผลอแป๊บเดียวพูดเรื่องยางปั๊บแซงปุ๊บเลยฮะโอ้โหเจ้าเต้ฝูงบินอีกาดำครับแซงเจ้าน้องครับหมายเลข129กันได้เอาแล้วครับเอาใจบอสหน่อย
นี่ฮะ ใจบอสแอนดรู
บับบิวเทคครับเอาใจบอสแอนดูครับบีติสเทคโนโลยีครับ นี่ครับ W Tech ครับ เต้บอกว่าเวลาแข่งเสร็จผมใช้สเปรย์คลีนนะเบรกนะโดย W Tech
W Tech เท่านั้นนะ
และมาแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่แค่นั้นครับ
เอาตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ499ครับผมเป็นด้านของอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญ น่าจะรถช้าครับผมและตรงนี้เขาฟางครับผม32ในอันดับที่6 overall แสงขึ้นมาครับ
เอาแล้วครับมาแล้วครับในจังหวะนี้ยังไงเอ่ย โอ้โห ผมว่าน้องข้าวฟ่างต้องทนแรงกดดันจากเจเรมี่ฮิลครับคุณผู้ชมเอาแล้ว
เอามาครับเข้าสู่ทางตรงครับตรงนี้เจเรมี่ฮิลในอันดับที่7 overall ในคลาสของ F3 ครับผม เขาฟัง F1N ครับดูครับตอนนี้ครับเจอกันแล้วครับผม
เอ้ย
โอ้โหเต็มลำ
แหมดูช่วงล่างครับนี่ครับมาหมายเลข81ครับยังอยู่ตรงนี้ครับอันดับที่5 overall ครับในรุ่นของ F3 ครับและเหลือเพียง3รอบเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับเหลือเพียง3รอบเอาละกองเชียร์เข้าฟางเยอะแล้วตอนนี้กองเชียร์เข้าฟางพิมพ์กันมาเพียบเลยครับบอกน้องเข้าฟางสู้ๆ
ต้องสู้นะก็ฟัง
เอาแล้วคุณคิวลี่บอกว่าน้องเข้าฟางสู้ๆเอาแล้วเริ่มมี FC เริ่มมี FC หลายๆคนเริ่มรู้จักชื่อแล้ว
เนี่ยแหละฮะ
เริ่มรู้จักชื่อแล้วใครเป็น FC
ความ ทำดูแลรถโดย Making Head นะผม
นี่แหละครับพี่โอ๊ต Making Head ครับ นี่ครับผู้นำอันดับหนึ่งครับตอนนี้ครับธีรศักดิ์วันธนาสินครับ F3 ครับ
ครับผม
บอสทีครับและตามมาด้วยอันดับ2ครับอู่ศักดาเซอร์วิสตรงนี้ครับเป็นของ
ยันยงว่องวินิตปากรหรือบอยยันยง
นี่แหละครับดูครับเริ่มจำชื่อกันไว้นะฮะจำชื่อกันไว้พี่บอยฮะนี่คันนี้
เนี่ยครับ นักแข่งที่ทำอาหารได้นิดหน่อยวันนี้
ใช่ครับมาแล้วครับเริ่มมากันแล้วครับ
อ้าวและตรงนี้มาติดกันแล้วครับพี่ป๊อป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ช่างไก่กับหมายเลข 48 กฤษดาสุวรรณกรครับคู่นี้ผมว่ามัน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับช่างไก่ตกลงไปครับพลังรถเหมือนเหี่ยวๆลงไปครับทำให้กฤษดาไล่มากดดันแล้วครับตอนนี้ช่างไก่จะหนีได้หรือไม่เอาแล้วสิดีครับตอนนี้ครับ โอ้โหกฤษดาแรงขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับ yellow zone แล้ว yellow zone แล้วใจเย็นๆมันต้องเตือนตัวเองนะครับมันต้องเตือนตัวเองว่าอย่าแซงอย่าแซงจ่อไว้จ่อไว้จ่อไว้ก่อนจ่อไว้ไปชิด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 พอถึงเวลาเร่งนะ
Yellow zone บางทีลืมนะ ครับผม
เอาแล้วครับมาดูบอสทีดีกว่าครับ WTECH ครับสเต็ป88 Decor ครับบอสทีนี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ ออกแบบดีไซน์
ครับผมเด็กคอ
นะครับ นะการตกแต่งนะครับและงานผลงานสวยด้วยผมดูอยู่ นะครับ Final Lap ครับคุณผู้ชมครับ
เอา
Final Lap แล้ว เฮ้ยเฮ้ยตีคู่แล้ว side by side side by side ครับคู่นี้ side by side
แล้วก็ side by side แล้วใครจะเบรกเบรกเบรก
side by side ใครเฮ้ยเบรกเบรกเฮ้ยเบรกเบรกเบรก side by side เบรกได้ไหมได้เรียบร้อยโอ้โห
โอ้โห สวยงามครับผม
แซงได้สวยงามแซงได้สวยงามรถช่างไก่มีปัญหาแน่นอนครับแบบนี้
หุยสะกิดนิดน้อยแต่ไม่เป็นไร ครับผม
รถช่างไก่มีปัญหาไปแล้วครับคุณผู้ชมครับตกลงไปเรื่อยๆครับอันดับ3เปลี่ยนมือครับเป็นของกฤษดาสุวรรณกรครับ
โอ้โหอีเคคูเป้ลำนี้ครับผม
ช่างไก่จะโดนคันหลังเอานะเนี่ยช่างไก่จะโดนอีกคันนะเนี่ยทำเป็นเล่น โอ้โห เอาแล้วครับกฤษดาแรงขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับนี่สีลิ้นดูดสดเลยนะเนี่ย
ทาง สีหินดูดสดนะครับผมโอ้โห
สีลิ้นดูดสดนะเห็นไหมเห็นไหมสีลิ้นดูดสดนะโอ้โห อ้าวแต่ทำไมมาใกล้พี่บอยขนาดนั้นล่ะผู้นำหน่อยผู้นำมาละผู้นำกำลังจะเข้าแล้ว
ผู้นำครับโค้งสุดท้ายแล้วผมเข้าสู่ทางตรงเป็นทางด้านของธีรศักดิ์วัฒนาสินจาก W-Tech ครับผม
โอ้โห
โอ้ย
The winner ครับบอสที อันดับ2เป็นพี่บอยยันยงอันดับ3เป็นของกฤษดาครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
และช่างไก่อยู่ตรงนี้ครับผมรับอันดับที่
ตั้งไก่
4 หรือ
ที่
จะทันไหม
4เรียบร้อยฮะช่างไก่อันดับ5เป็นของปฏิทานและอันดับ1ในรุ่นครับน้องข้าวฟ่างปิยวดีปึกทิสารจบอันดับ1ในรุ่นของตัวเอง
เรียบร้อย
และก็โห เป็นไงฮะเป็นไงฮะสนุกไหมฮะ ใครที่ชื่นชอบนะนี่ครับบอสจีโบกไม้โบกมือโบกไม้โบกมือทักทายแฟนๆรอบสนามครับแฟนๆคนดูมอเตอร์สปอร์ตครับปรบมือให้ได้นะครับเวลารถแข่งจบแล้วนะครับปรบมือให้ได้นะครับให้กำลังใจนักแข่งหน่อยนะครับเวลาผ่านนี่เห็นไหมครับ เป็นเขาเรียกว่ามารยาทการทักทาย FC ทุกคนที่มาเชียร์นะครับ ปรบมือให้กำลังใจนะฮะปรบมือให้กำลังใจได้นะครับ นี่ครับบอสจีวันธนาสินครับ กับ WTECH ครับบีติสเทคโนโลยีครับ จากอูลุงหนวด 9 โปรเกสสเต็ป88 RID.com รวมถึง ASW แล้วก็ครับพลังข้าวต้มฮะ คันนี้ก็บอกว่าพลังข้าวต้มเห็นไหมผมบอกแล้วถ้าไม่ผมไม่แนะนำไปกินข้าวต้ม คุณไม่แรงหรอก นี่แหละครับ สุดยอดครับคุณผู้ชม สุดยอดครับปรบมือให้นักแข่งด้วยนะครับ นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องนักแข่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูพี่ตีอดิศักดิ์ตีอดิศักดิ์ก็จบเวลาดีครับ เป็นอันดับ 2 ในรุ่นครับ จาก B Quick Absolute ครับ อ่ะ มา race result อย่างไม่เป็นทางการตรงนี้ครับ อันดับ 1 ครับ หมายเลข 87 ครับ บอสทีธีรศักดิ์วันธนาสิน อันดับ 2 ยันยงว่องวินิตปากร อันดับ 3 ขันติทิพมณี อันดับ 4 กฤษดาสุวรรณกร และอันดับ 5 ปฏิพานชูชมชื่นครับ เฮ้ยโหเดือด สนุก เล้าใจจริงๆฮะ ไปชมไฮไลท์มันๆครับ และไปฟังบทสัมภาษณ์กับฝ่ายครับ
Racing Car Thailand.